ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันทุกท่านนะครับมีหลายท่านก็อยากที่จะติดต่อสื่อสาร แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับก็เปิดช่องทางนะครับในการติดต่อสื่อสารกันนะครับเป็นไลน์กลุ่มนะครับ QR code ตัวนี้ก็สามารถที่จะแอด QR code ได้เลยนะครับเป็นไลน์กลุ่มนะครับเป็นกลุ่มที่เราจะใช้สำหรับการสื่อสารนะครับพูดคุยกันในส่วนของ ปาล์มน้ำมันเป็นหลักนะครับเราไม่คุยเรื่องอื่นนะครับเราไม่คุยเรื่องการเมือง ไม่คุยเรื่องอื่นๆนะครับเช้าขึ้นมาไม่ต้องสวัสดีกันนะครับเพียงแต่เราเข้ามา เพื่อพูดคุยกันในส่วนของปาล์มน้ำมันนะครับใครที่จะกลับเข้ามาหาข้อมูล ก็สามารถกลับเข้ามาหาข้อมูลโดยง่ายนะครับไม่ต้องมีรูปภาพไม่ต้องมีข้อความอื่นให้รบกวนนะครับเพราะนั้นช่องทางนี้เป็นช่องทางสำหรับการสื่อสารนะครับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนต้องการที่จะร่วมนะครับกลุ่มของเราก็สามารถที่แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ